มาเริ่มกันเลยนะครับ ในการสุ่มตัวละครในครั้งนี้ ดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไร อันนี้ปั๊มก็เล่นด้วยนะครับ ถ่ายวันเดียวกับ สุ่มตัวละคร1-1ผมได้แรส นักมวยไทยแห่งเกม ROV ดูกันว่าไอเทมผมจะได้อะไรนะครับผม ก็ไม่อยากได้ของกากๆก็ขอของเก่งๆแล้วกันได้อะไรนะครับ เวท จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเซตเตอร์ได้เวทนะครับผมจะต้องเป็นสายเวทใช่ไหมทุกคนแปลว่าไม่มีดูดเลือดและตัวนี้ก็จะไม่มีดูดเลือดนะครับทุกคน อันไหนเป็นดูดเลือด อันนี้เป็นดูดเลือดนะครับเราก็ไม่เอานะ เราจะเอาเป็นอะไรดี แรดนะครับรองเท้าเราไปดูเซตไอเทมก่อน และเป็นตัวโจมตีแบบ burst damage นะครับทุกคนเราก็จะเอาเป็น อันนี้แล้วกันมันจะได้แรงๆหน่อยนะครับ เจาะเกาะทะลวงไส้ทะลวงหนูทะลวงหมาทะลวงหมดอะ ว้า พี่จะใช้เป็นตัว Ras ไม่เอาเป็นสาย burst เอาเป็นฮิวตัวเองแล้วกัน ไปเป็นเพื่อนผีหน่อยเดี๋ยวปะ
ที่ไหน
สระไม่มีเนี่ย
ไม่เอามันจะไปไล่
ทำไมอะ
ไล่ปลาปลาเยอะดีกว่า
ปลาเยอะอะไรมันไม่มีนั่งวันนั้นพี่ไม่จะได้แล้วก็ตัวเลย
ไอผีอ่อนยังไม่ผีไม่คนนะ
อ่อนอะไรมันไม่มีกระตุกเลยอะ
ไม่มี
โบปั๊ม
โอ้ตอนนั้นมันมืดแล้วตอนนั้นมันต้องใช้
โอ้พี่ไป ช้าๆพี่จะต้องหลายตัว
เออใช่
บายบายอะปั๊มตรงไหนกินเยอะสุด
ฮะ
ตรงไหนกินเยอะสุด
ตรงที่มันเคยไปตกปลาตอนแรกเลยอะที่มัน
เอตรงนั้นนะ
ใช้เบ็ดอะที่ใช้เบ็ด
ตรงนั้นนะ
เออ
พี่ไม่เห็นได้เลย
ไอพี่มาเลนนี้หน่อยมันมีสองตัว
โหปั๊มพี่ก็มีสองตัวเหมือนกันแหละ พี่ตอดไปเรื่อยปั๊มบอกเลยพี่เป็นสายตอด
แค่ตอดเนี่ย ตอดอยู่ ไม่มีใครมาตี
เฮ้ย
มันก็ตีมันอยู่เนี่ย แล้วคีมันตีปั๊มอ่ะ
หูปั๊มมันมาอย่างเยอะเลย
อ๋อ
มาเร็วมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
นี่นี่ปั๊บไปด้วยดี
นี่อะไรวะมันดูคนละเลนเลย เพื่อนมาแล้วปั๊มเร็ว
เออไปอยู่เลย
พี่งัด พี่งัด
ดีดีดี
เอาไป นี่อะไรเอาดูเอาต่อดิเอาต่อ
มันจะตายแล้วเนี่ย
เอาต่อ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 
ตามเข้ามาดีตามเข้ามา
SCQ งัดแตก
แล้วแตกเนี่ยครับ
ต่อย ซัด ต่อย ซัดแตกสองงัด ซัดต่อยแตก เอาไม่แตกก็ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมานี่มานี่มานี่กุ๊ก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 
ไก่กุ้งไก่
ไม่ได้แล้วว่ากุ๊กไก่
มันลูกตัวใหญ่
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอต้นไม้แล้ว
อยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
มัดเถื่อนโจมตี
อยู่ในพุ่มหญ้า
ไปนู่นแล้ว <coughs> ไปช่วยไปช่วยข้างล่างไปข้างล่างแวนตายแวนตายไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไร
กองทัพเถื่อนขี้ระเบิด
จะเอาตีเกิน
อุ้ยพี่โดนวะ
Dragon and Slayer.
โป๊ะ
แตกแน่แตกแน่ไอ้แก
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
โป๊ะ
ไอ้แกนมใหญ่
ตัวไหนวะมันอยู่ไหนอันดูอิน
ไอ้แกนมเล็ก
โป๊ะ อุ้ยงัด
ไอ้แกนมเล็ก
งัดพุ่งซัดโอ้ยจะมันบินใส่พี่พี เป็นไหนวะเฮ้ย
เราไปฟันกีดีกว่า
ได้ข่าวว่าเก่ง
มันน่าจะเดี๋ยวมันจะได้
อันดูกิน
กินเยอะ
ได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าเก่งไอ้ปามช่วยหน่อยดิ เออได้ข่าวว่าเก่งยิงยิงยิงไปยิงไป ยิงใส่ป้อมโอ้ย
ไอ้บ้า
งัดเอสคิว
อะไรอะ
ซัดแตกสองตัว
ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ
เนาะเนาะ ทำอะไรมาปั๊มปั๊มจะตายแล้วนะ
เขายังไม่ตายเลย
งัด จิ้ม ลาดเอ้ยไม่ได้ปะ ปั๊มไม่ดีใจพี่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 มวยไทย โอ้ยพี่ตายปั๊ม โอ้ย เฮ้ยปั๊มเกือบตายเฮ้ยดีนะปู่ไม่ตีปั๊มอะไม่งั้นนะ ดีนะปู่ไม่ตีอะปู่ตีตายนะ เพื่อน
เพื่อนเก๋
เราเป็นเกย์แฮ่ไม่ใช่
เพื่อน
ปั๊มไปข้างล่างจีไปหาสจวต
เพื่อนชวนเด็กกระตัวใหญ่ไปตรงนี้
ตูมเอ้ยเอา ปั๊มมาเร็วปั๊มมาเร็วปั๊มมาเร็ว
ไปแล้วจ้า
สวยสวย
ตูม
สวยนี่ไปไหนไอ้นี่ไปไหนไอ้นี่ไปไหน อันดูอิน
ไปอยู่ตรงนี้
อันดูอินอันดูอิน
อยู่ตรงนี้
ยิง อันดูอิน
ไปไหนอะจ้าไอ้แก
อึดชิปเป้งเลยอันดูอินโคตรอึดเลย
ไอ้อึดยืดอีอ้วน
อุ้ย
อีอ้วน
เอ อผมได้ค่ายแล้วอ่ะ ไปหลุมหมากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อีกแล้ว
หายไปแล้ว
ดาซี่ดาซี่
เดอซีซี
ดาซี่ขยี้หัวใจ โอ้เข้าไป อุ้ยเป็นกระตายเลย
มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
ปั๊มโดนอะไรปั๊มโดนแล้วไม่ช่วยนะบ๊ายบาย
มันหลบปั๊มไอ้แก
เออสวยเพื่อน
ไอ้แกนมใหญ่
เออสวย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 
ไอ้แกนมใหญ่ ไอ้แกนมใหญ่
โอ้โหเนี่ยอันนี้ไม่แก่เนี่ยหนุ่มหนุ่มสุดแล้วอันนี้ก็แก่ในเทวนาถเนี่ยอยู่ในต้นไม้
ไอ้บ้า
มา10 กว่าปี เอ้ยมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็เพื่อนมันล้านคิวอะ ไอ้บ้า
มันเป็น assassin ก็ต้องเข้าใจมัน
ก็มันอ่อน
เออ
มาละ
ดูจัดการ
มันตามมาเพราะว่าจะล้านนั่นน่ะ
จัดการ เอ้ยไม่ต้องหรอกก็ไม่ต้องดีแล้วให้เพื่อนอยู่ตรงนี้ดีแล้ว แกล้งเพื่อนจ้า เออเจอแล้วเจอแล้ว ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
ไอ้ลูกนมใหญ่ นมใหญ่
ป้อง ป้อง ตูมตามตูมเอ้ย
นี่ ดูของไว้ดูของมาโคตรเยอะเลย
อะไรของเลย
An enemy has been defeated.
ของเลย เพื่อนเราตีมังกรมังกือ
มาตีด้วย
เออเพื่อนใครได้ปะ
มาสั่นแดงอยู่ด้วย
เพื่อนได้ปะก็ไม่ได้เห็นไหมไปว่าเขาเองก็มันจะเละตอนนี้เพื่อนกำลังจะจบโอ้โดนป้อมตีเกือบตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่กลับป้อมบอกเลยพี่โหดเกินไงคือแบบโหดเกินนะไม่จำเป็นต้องกลับป้อมอ่ะเอายิงไป พี่ฆ่าเยอะสุดเพราะพี่ร้านเพื่อนบ่อยสุด เอ้ยไปไหนวะ
ไปไหนวะไอ้ดมใหญ่
เอ้ยเอ้ยไอ้บูคองอะต้องสู้นะเพื่อน
ตีไปเรื่อยๆ
Double kill.
ตีป้อมตีป้อม
ไอ้ดมใหญ่
อุ้ย
สตาร์ทแม่งเลย
เปียกเพลงอะไรเนี่ย
มันก็เลยเป็นรูดำๆ
โดมแตกหนึ่งอะไรปั๊มดูดำดำ ปั๊มตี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 ปั๊ม ไปมีคนรับใช้ไป โป้งแตก
Onslaught.
อันดูอุ้ยอันดูอุ้ยอุ้ย
ดมใหญ่
วิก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  วิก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  วิกวิกอุ้ยบ๊ายบาย
โอ้ยละ
ปั๊มมาแหละ ช่วยเขาก็ไม่ช่วยว่าเขาอีก เนี่ยมาล้าเขาอีก
ได้ตัวแล้วเว้ยปล่อยเลย
เฮ้ย
อ่ะมันไม่มีให้ปล่อยอ่ะ
ไอ้เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายแล้ว
ไว้อ่อน
โอ้โหตัวเองโดนลุมเกือบตาย
ก็มาโดนรูเพื่อนมันตัวเดียวมันจะไม่ปล่อย
ปั๊ม โอ้ตัวเดียวอะไรวะ ทั้งกองทัพแล้วเพื่อนโดนเนี่ยอุ้ยพี่ผีเอาละพี่ผีเอาสุดสจวตป่ะสจวตจวต อุ้ยแรงนะแรงนะ อุ้ยพี่ตายแม่เยี่ยม
ก็จริงดูชื่อดอลลี่ดูเป็นโรคความประจำตัวเป็นโรคความจำสั้น
ปั๊มมาจัดการไอ้สจวตก่อนเถอะเร็วๆสจวตเลนล่างเนี่ยเร็ว
ไม่เพื่อนเอาไง
ใช่แกปั๊มละ
ก็เลยได้คิวเยอะ
ใช่แกเป็นไงล่ะ
ไอ้ควาย
อ้าวปั๊มตาย ไปว่าเขา
เออ เรียกทีม ตายต้องสามครั้ง
อะไรแต่พี่ก็ช่วยทีมเยอะกับปั๊มนะเว้ย ช่วยอะไรวะ
ช่วย
นี่เป็นไงพี่หมัดแรงหมัดหนักไอ้สจวต
อ้าว
ไอ้สจวต
ใครปล่อยให้ป้อมแตก
ไอ้สจวตไอ้สจวต
ไอ้นมใหญ่
พี่พีโหดกดไอ้สจวตจะแย่ละ
นมใหญ่ดิ้ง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  เดิมเดิมเดิม
พี่ซุ่มตัวละครยังโชคดีอ่ะโชคยังดีอ่ะจ้า
ไม่ได้ของไม่ค่อยจะได้
ได้ค่าอีกแล้วอะค่ะ
ว่า
มาแล้วลาสเลเยอร์
ยังไม่มา
ฟับไม่มาเลยตัวเบลเลอร์เทอร์ขนาดนี้
ยังไม่เกิด
ไม่เกิดอะไรมันตีป้อมบ้านกันเหรอเนี่ยเอาไปเพื่อนลาสเลเยอร์จัดการ
เราชนะแล้ว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะไอ้พี่ก่อนจะชนะพี่ตายก่อนเลยแรกเลย
ชนะแล้ว
ทำไมเรามันรู้สึกว่าทำไมเราตีป้อมเขายากไปวะ ตายชนะตีดิโอ้ยดักเลเยอร์ งูหรือเต่าเนี่ย เย้
กูแล้ว
ตียังช้าเลย ยาตัวก็ยาวนะทำไมเป็นช้าอย่างวะ เพื่อนดีกว่า
ชื่อว่าเป่าบุญใหญ่ เป่ากระโดดใหญ่ปังปัง
เมื่อไหรจะได้เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนดูกันว่าใครจะเป็น MVP
ไม่
มันช้าไง เออ
ใคร
เอ้าเป็น MVP
นี่ขาที่ค่ะ
ตึงๆ